สวัสดีค่ะพี
สวัสดี่ค่ะ
อันนี้พี่มาจากไหนคะ
มาจากมีนบุรีค่ะ
มาจากมีนบุรีเลยอืม
เออมาจากสมุทรสาครครับ
สมุทรสาคร
จริงๆพี่ก็อยู่ตรงเอ่อถนนตัดใหม่อะค่ะ
อ๋อ อยู่ตัดไม้คุณพ่อมาจากไหนคะ
คลองสามวา
คลองสามวา
เขามาจากบ้านเอื้อบ้านเอื้อทรของถนนเนี่ย
ป้ามาจากลาดพร้าวค่ะ
อืม
สายไหมค่ะ
อ๋อ มาจากสายไหมใช่ไหม
ได้ค่ะ
วันนี้ตั้งใจมาซื้ออะไรคะ
มาซื้อเอ่อสั่งไส้สับปะรดไว้แล้วค่ะสามสิบถุง
อ๋อ สั่งขนมปังไส้สับปะรดไว้สามสิบถุงใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตั้งใจจะมาซื้อ เอ่อ ไอเนี่ยพุทราแห้งอะค่ะ
อ๋อพุทราจีนแห้ง
อ่าพุทราจีน
ก็หลายอย่างส่วนใหญ่จะเป็นขนมอ่าเอาไปให้เด็กนักเรียน
คือลูกจะชอบอัลมอนด์นะคะ
อ๋อ ลูกชอบทานอัลมอนด์ใช่ไหมอืม
ใช่
ตัวเองอะน้ำผึ้ง
อ๋อ ตัวเองน้ำผึ้ง
อืมแต่แฟนก็มาซื้อของพวกเนี้ยอะไรก็เยอะแยะเนี่ย
อ๋อ พี่ตั้งใจมาซื้ออะไรคะ
มาซื้ออันที่ยือมันถูกอ่ะถ้าไหนมันถูกก็ซื้อนะ
อ๋อ
ป้าตั้งใจมาซื้อปลาหมึกค่ะ
อืมหมึกกระตอย
ก็เลยได้หลายอย่างค่ะ
อืมค่ะแล้วถ้าให้พี่เลือกสินค้าในร้านหนึ่งอย่างไปเป็นของขวัญพี่จะเลือกอะไรดีคะ
อันเนี้ยตั้งใจจะซื้อน้ำผึ้งไปให้ผู้ใหญ่
อ๋อ
<laughs>
แล้วจะเป็นถั่วอัลมอนด์
เป็นอัลมอนด์อืม
ก็คงเป็นอัลมอนด์นี่แหละค่ะ
อ๋อจะเป็นอัลมอนด์เนาะอ๋อสินค้าตัวไหนภายในร้านไปเป็นของขวัญให้คนทางบ้านดีคะ
อ๋อถ้าของที่บ้านเขาจะชอบเป็นขนมแบบขนมผิงขนมไทยๆค่ะ
อ๋อเป็นขนมไทยๆเป็นขนมผิงเนาะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็นี่นะคะน้ำผึ้งกำลังดูอยู่
อ๋อกำลังดูดูน้ำผึ้งอยู่ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ
ไอ้ยน่าจะเป็นน้ำผึ้งนะเพราะมันเก็บไว้ได้นานนะ
เป็นน้ำผึ้ง อ๋อเป็นน้ำผึ้งนะคะสามารถเก็บไว้ได้นานด้วย
อืม อืม ใช่
เลือกเป็นพวกอาหารนะคะ
อืมพวกอาหา
ใช่อาหาร
ร ต้องการเลือกพวกอาหารไปเป็น
พวกหมูพวกอะไรอะอร่อยชิมแล้วอร่อยดี
ชิมแล้วอร่อยดี
ใช่ใช่หมูแผ่นอ่ะ
อ๋อ หมูแผ่น
ใช่
ปลาหมึกค่ะลูก
ซื้อปลาหมึกเลยใช่ไหมอ๋อเป็นปลาหมึกกระตอยเลยเนาะ
ค่ะ เพราะว่าที่บ้านใช่ที่บ้านชอบกินปลาหมึกค่ะ
อ๋อที่บ้านชอบกินปลาหมึกใช่ไหมคะอืม
ค่ะ
อันนี้ก็เด็กเด็กนี้เด็กชอบ
บ้าน
ไอ้พวกปลาหวานอะไรพวกเนี้ย
เด็กเขาชอบ อ๋อปลาหวาน
แล้วเดี๋ยวแถวแถวนู้นก็จะเป็นพวกขนมไอ้ท็อฟฟี่อะไรพวกเนี้ย
น้ำผึ้งก็เป็นของขวัญปีใหม่ที่ดีเหมือนกันนะคะคุณแม่
จ้ะ ใช่ค่ะ
เนาะ
ชีวิตจะได้ เอ่อ มีความสุขนะ
<laughs> อืม
เอ่อ หวานเหมือนน้ำผึ้ง
อืม <laughs> หวานเหมือนน้ำผึ้งด้วย
<laughs> จ้ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณแม่
ค่ะค่ะสวัสดี